สวัสดีค่ะ เจอกับน้องใหม่ สวัสดีค่ะเฮาก็มาถึงแล้วนะคะ ที่เดิมซ้อมเวทีซ้อมของเรานะคะ
สวัสดีครับวันนี้เราก็มาประชุมเรื่องสีกันนะครับกับน้องเตยเต้ย
เราอยู่คนละชิ้น <laughs> หน้าตาเธอคือแบบว่าท่านได้ตื่นเลย
ยังไม่ได้นอน
หน้า อุ๊ยอุ๊ยอะไรอ่ะ
ผลไม้เร็ว
ผลไม้
ไปเร็วๆของฟรีขอให้บอก
ไปไปของฟรีขอให้บอก
ถึงป่วยก็จะไป
อะไรหรอ
แดนเซอร์ทั้งสองวงค่ะไปเอาผลไม้ค่ะ ไปเร็วที่ร้านเจ๊จองมาค่ะ
สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเต้เต้ยลำเพลิน Official นะคะ ได้ข่าวว่าวันนี้มีของฟรี เป็นผลไม้
เมลอนเล็กเมลอนเลยแคนตาลูป
เมลอน
แคนตาลูป
เธอแคนตาลูปบ่สนอแตงโม โอเคปะอุ้ยบอมันมีอันนี้ มันมีมา อยากได้แตงโมค่ะ มันมี ฝรั่งแช่อิ่ม
น้อยน้อยแม่แกแตงโม
แช่อิ่ม
ไม่ปลาเนี่ย
แช่อิ่ม เอาฝรั่ง ขอบคุณค่ะ อันนี้จากไผ่โนจ้า
แม่ฮักน้องแพงแม่พาเดนมาร์กค่ะ
แม่พาเดนมาร์กแม่ฮักของน้องฮักแพง โอ้หลบๆกันเด้อค่ะ ขอบคุณนะคะ แม่พาเดนมาร์กนะคะ แม่ฮักของน้องฮักแพง มาแล้วน้องมานากับมาแล้วมาเตรียมซองผลไม้ฟรีวันนี้
แล้วเหลือถุงเดียว
ปาร์ตอลังการงานสร้าง พี่เบียร์ก็มาแล้วค่ะ พี่พารา
เอาแม่ฮักน้องฮักแพงครับ
แค่อิ่มบัก
นี่ขอให้นะคะ แม่พาเดนมาร์กนะคะ แม่ฮักของน้องฮักแพงสุขภาพแข็งแรงลำลำรวยๆมีความสุขหลาย ๆ เด้อจ้า
เอาฝรั่งครับ
อะไรจ้าม่วงเอาชุดลิเช่
ท่านพี่
ทำอะไรอ่ะ
น้องหญิงมาเอาของฟรีค่ะ
ขอบคุณครับ บักธิดาครับผม ขอบคุณครับ
น้องหญิงมาเอาของฟรี สวัสดีค่ะ โอ้ยนอจังไม่เห็นขึ้นเนาะ พระเอกทีมข่อยสีแดง
กินจะได้จดชื่อบักม่วงนี่
ซ้อม
ม่วงไม่แช่อิ่มหรือเปล่าแม่ แช่อิ่ม
มาแล้วค่ะแต่ละคน
ออกม่วง
เดียวขอบคุณเบิร์ดแล้ว สกายได้ยุ่ง
มาแล้วค่ะครูพึ่งมาแล้ว น้องแก้มมาแล้ว เนเน่มาแล้วประภาดา Official มาแล้ว มิเชลมาแล้ว
ฝากช่องน้องหยกนะคะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจแล้วก็ฝากนี่ด้วยนะคะ
นี่คืออย่างฝากนี่
นี่ซีนน่ะ
นี่สินเอาบ่เอา <laughs> บ่ฝากบ่รับฝากนี่สิ
ไม่ได้ไปเล่นน้ำเลยอ่ะ
เออ นั่นล่ะ น้องใหม่นะคะบ้านในหูจักซื้อเด้ <laughs> เดี๋ยวต้องไปทำความรู้จักสักมือหนึ่ง
สามถุงสุดท้าย ถุงสุดท้ายจะเป็นของใครถุงสุดท้าย
มะม่วงสุกถุงสุดท้าย
หายแบบหายแล้วหายอีกหายแล้วหายอีก
อยู่ตะนีจ้า
อยู่ตรงไหนบ่เห็นมาหาก็บ่เห็น เอออยู่ตอนไหน อีหลี
มารวมกันที่เวที
อีหลี
แพงค่ะ เป็นสี
เอารวมสีค่ะ
ไปรวมที่เวทีเพชรบ้านแพงค่ะ รวมเป็นสี
อุ้ย
ขึ้นบนเวทีค่ะ เป็นสีค่ะ
ทำเวลาค่ะ
คันเมื่อยบ่ยาน
ยันแต่บ่มีงานทำชีวิตผู้สาว
รวมเป็นสีเลย
ชมพู แดง เหลือง ส้ม
แล้วก็สีรวมพ้นกันแล้วนะคะพี่น้อง
ชมพูแดง เหลือง ส้ม ส้มสุดท้ายชมพูแรก
มาลูกมา
ฝากช่องเต้เต้ลำเพลินโชว์ Official ด้วยนะคะ
ฝากช่องหยกประภาดาเพลิน Official ด้วยนะคะ
เร็วๆจะคัดนางป้ายใหญ่เนี่ย
สีแดงค่ะ แดงค่ะ
เร็วๆใครจะได้เป็นนางป้ายใหญ่เลยป้ายขบวนเลยเร็วๆ มาลูกมา มาเร็ว
ตรงไหนอ่ะ เอานั่งสาย
คือมีแต่กระเทยแท้ กระเทยหลาย
อ๋อ นี่เราสีเดียวกันเนาะ
แยกเป็นสีดีๆจ้าพี่จ๋า อย่านั่งรวม
แดงค่ะ แดง
อ่ะแยกเป็นสีหน่อยเร็วเถิบขึ้นไปข้างบนด้วย แยกเป็นนั่นเลย
สวัสดีค่ะ สีแดงค่ะ สีแดง
เอาแยกดีๆลูกแยกดี
สีแดงค่ะ แดงแดง
ๆเอาแยกเป็นสีหน่อย แบ่งให้หน่อย
อยู่สีเขียวอยู่คนเดียว
ได้แล้ว
เขาถามคนไม่ได้คนได้แล้วไม่ต้อง
อ๋อขอโทษค่ะพี่ ขอโทษค่ะพี่
สีไหนขึ้นไปสิ ขึ้นไปค่ะ ไปรวมกับเขา
อันนี้กับบรรยากาศนะคะเขากลับมาร่วมพ้นกันนะคะ
นั่งดีๆ จะคัด
ดำ
แม่มีแต่คนสวยจัง
ดำ ดำนะฮะ
นั่งแค่สองคน
บอแมนหมายถึงว่าดำ ดำ ดำแบบนี้ไหม ดำไม่นึง ดำอีหลีตากแดด
ลองเด้อใส่เฟือกเป็นดำ
เจด้าอยู่ไหน ยืนขึ้นหน่อยสิขอดูหุ่นหน่อย
คัดป้ายนะคะ นางป้ายใหญ่ครูสิคัดนางป้ายใหญ่นะคะ ผู้โชคดีคนนั้นจะเป็นใคร ความอลังการงานสร้างนางป้ายใหญ่
อีทิวกับอีสามค่ะสองคนจบ อีทิวกับอีสามแต่หญิง
ครบไปลูก น่าจะครบหมดแล้วเนาะข้างหลังแม่นทีมงานปะเนาะจ้า โอ้ย
พลังงานญี่ปุ่น
ผู้ใดนะบ่แม่นดอก
เดี๋ยวแต่งชายสะดอกถือป้าย แต่ไม่ยิ่งผู้ซ้ายแหมมึงก็อีสวยไป แม่นแล้วถ้าเกิดมึงกับคุยเจดาเลือกเอา
บอมอยู่ไหนคะ บอมแบมอยู่ไหน บอมกับแบมนะคะ ป้ายสีลูกไป
นี่ป้ายสี
ป้ายสีใหญ่นะคะ ป้ายสาวน้อยเพชรบ้านแพงแอนด์ลำเพลินโชว์นะลูกทำป้ายมาแล้วนะคะ บอมกับแบมนะคะ ขออภัยนะคะสีอื่นไม่มีฝาแฝด <laughs> บีโอ เออว้าว วันนี้นะคะ เราจะมา